อ้าว สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้พี่แทนมาทำอะไรครับ
ให้อาหารปลา
โอเค ให้อาหารปลา ไปกันเลยไปให้อาหารปลากันปลาอ้วนปลาพาน้องไปให้อาหารปลาเร็ว มาเดินลงมาเลย นี่เรามีขนมปังของเรามา มาเลย มาแกะกัน
แกะ
โอ้ นี่ ริมคลองแถวบ้าน ปลามาเลย เรียกปลามา
ปลา
โอเค โยนไปให้มัน เก่งมาก ฟิว โอ้โห ปลาหิวน่าดูเลย ระวังระวัง น้องแทนเอาให้ปลาเลย เอาขนมปังให้ปลา
อุ๊ย
ดีมาก
แมง อุ๊ย
โอ้ยอันนี้อันใหญ่เลย อันใหญ่เลย โยนไปเลย ฟิว อ้วนอ้วนโยนลงไป นี่แน่ นี่แน่ ระวัง โยนเลย โยนเลย โยนลงไปเลย ปลาโยนไป นี่ โอ้ปลาหยิบขนมปังโยนไป ปลาโยนไป นี่แน่ สุดยอดเลย โอเค โอ้ยปลาหลายตัวเลย ปลามีเป็นพันตัวเลยนะเนี่ย นี่ปลาสวาย แถวบ้านเราเอง มาให้อาหารปลาได้ใกล้ๆเลย โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ปลากินไม่ทันแล้ว ใจเย็น โอ้โห สุดยอดเลย บรรยากาศวันนี้ดีด้วยนะ ฝนกำลังจะตกหรือเปล่าเนี่ย อากาศไม่ร้อน โอเค อ่ะ ตรงนี้อีกเนี่ย หยิบไปหมด หยิบไปให้หมด ฟิว โอ้ โอ้โห สนิมกินหมดแล้ว จับแล้วต้องไปล้างมือด้วยนะเด็กๆ หายไปไหนแล้ว
มดตัวใหญ่
มดตัวใหญ่อย่าไปยุ่งกับมัน มดตัวน้อย ไป อ่ะ น้องแทนมา ตรงไหน ตรงไหน มานี่ มานี่ เดี๋ยวแกะให้ เอาไปโยนตรงนู้นเถอะ เอาตรงนู้นเอาไปโยนให้มัน นี่ ตรงนี้เต็มเลย โยนให้มันกิน นี่ โอ้โห มาเต็มเลย มาเต็มเลย เบาเบาเบาเอา <laughs> โดนเบรก ฟิว โห มาเต็มเลย
มันก็จะเนื้อเลยอ่ะ
โยนไปถึงตรงนู้นเลย ยอ่ะ บาวระวังร่วงลงไป เสียวจังเลยอ่ะ ไปนี่แน่โหกระจัดกระจายเต็มไปหมดเลยแฮะ โยนไปเลยโยนไปเลย โอ้อ้าว เอาให้ปลาโยนไปที่น้ำไม่ใช่โยนที่บก โอเค เก่งมาก โอ้ เข้าหน้าฉันแล้วแก โอเค หมดยัง อีกอันนึงมาแกะให้หมด แกะให้แกะให้ อันนี้อ่ะ <coughs> มาโยนให้มันเลย เก่งมาก ไหนอ่ะระวังระวัง ไม่ต้องไปใช้เท้าเตะเพราะว่าเดี๋ยวรองเท้าจะตกลงไปนะหมามีเก็บให้ไม่ได้นะ ไปปลากินรองเท้าไปเลยนะ ฟิว โอเค โยนลงไปเยอะๆเลย ครับโอเคถุงสุดท้ายแล้ว เก่งมาก ฟิว บรรยากาศริมคลอง เอาเลยนี่แน่ เก่งมากโหปลาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เต็มไปหมดเลย ไม่ต้องใกล้มากไม่ต้องใกล้มากตกลงไปนะจมน้ำนะ โดนอันตรายใช่โดนปลากินเลย เออ ไปนี่แน่ โอ้โหโอ้โหโอ้โหปลาดีดใหญ่ นี่นี่นี่ คลิปนี้พี่แทนขอตัวไปให้อาหารปลาก่อนนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้พี่แทนด้วยนะครับฝากกดติดตามพี่แทนด้วยเนาะ บ๊ายบายเพื่อนๆก่อนเร็วบ๊ายบาย บ๊ายบายปลา
ไปเร็ว
โอเค